ขาตั้งกล้องนะคะ นี่แค่แบบนี้ แค่เอาอันนี้ออกมาแบบนี้เห็นไหมกดล็อกล็อกได้เลยนะคะทุกคนวัสดุแข็งแรงทนทานแบบนี้เลยเนี่ยค่ะเขาจะเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้นะปรับความสูงได้ตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนี่สูงแบบนี้เลยปรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เลยเขาจะเป็นขาตั้งกล้องที่วัสดุแข็งแรงแบบมืออาชีพเลยอะเออ นี่นะแล้วก็แพนกล้องนะคะ สามารถแพนกล้องแบบนี้ นี่ แพนกล้องแบบนี้ได้ตั้งสามร้อยหกสิบองศานะหรือใครนะคะที่จะถ่ายเป็นแนวนอน แล้วก็แนวตั้งอ่าแบบนี้ก็ได้ดูดิเห็นไหมจะแพนกล้องแบบนี้ก็ได้เห็นไหมหรือจะถ่ายเป็นแนวนอนก็ได้ อ่ะเห็นไหมมันสะดวกมันคุ้มค่าราคาถูกเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ของเขาเนี่ยค่ะนี่แล้วที่เราจะโยกเนี่ยมุมเปลี่ยนแค่เปลี่ยนมุมไปแบบเนี้ย แค่เปลี่ยนมุมไปเงี้ยก็ได้เลยค่ะทุกคนมันคุ้มค่าราคาถูกมากๆแล้วก็ใครนะคะที่จะแบบว่าเอ่อถ่ายอย่างเงี้ยสมมติว่าเราเราจะถ่ายแบบมุมต่ำเนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหม มุมต่ำท้องฟ้านะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าจะเป็นมุมสูงเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมอ่านี่เห็นไหม อ่างั้นทุกคนมันสะดวกสบายอะค่ะเขาเป็นขาตั้งกล้องแบบมืออาชีพเลยกระเป๋าให้ด้วยแบบนี้นะคะใครนะคะที่มองหาขาตั้งกล้องแข็งแรงทนทานวัสดุดีนะคะวัสดุดีราคาถูกราคาประหยัดคุณภาพดีด้วยเป็นวัสดุแบบเนี้ย เกรดแบบดีอะค่ะทุกคนพิกัดตะกร้าด้านล่างเลยจ้า